สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงๆเนาะเสาเข่งกับสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งอันฮ้านเฟออยู่ลาวเนาะกะอยู่ใกล้ๆเฮือนนี่แหละเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เออเพิ่นได้เปิดสี่ห้ามื้อเนาะพี่น้อง
ฮ้านเปิดใหม่
เฮาก็ตอนนี้ก็อยู่เฮือนซาวกุ้งเลยเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เฮาไปเฮาก็สิบ่ได้กินเพอเนาะพี่น้องเพอนั่นถ้วยละ
ห้าพัน
ยี่สิบบาทเนาะอืมห้าพันกีบแต่ว่าหมี่นี่
ถ้วยละสามพันกีบ
ถ้วยละสามพันกีบอันเป็นเงินบาทเท่าไหร่
ประมาณประมาณสิบ
อืมประมาณสิบห้าบาทเนาะ
สิบปลาย
ประมาณสิบห้าบาทเนาะพี่น้องเฮาก็สิกินหมี่เนาะเพื่อประหยัดเงินไปอีกสองพัน
อืม
สองพันนี่ได้กินจามอีกสองไม้นะพี่น้อง <laughs> แล้วเฮาก็สิพาไปเบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งฮ้านเพิ่นเลยว่าเพิ่นขายหยังแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง
ก่อนสิไปกะซากุ้งสิมีข่าวดีมาบอกเนาะพี่น้องกะมี เอฟ ซี ผู้หนึ่งคอมาตั้งแต่
ว้าว
ตั้งแต่เฮาอันเกี่ยวข้าวแล้วยังบ่ได้เข้ามาบ้านพุ่นเลยเนาะเพิ่นคอมาว่าให้ซากุ้งกับซาวเข่งไล่สดเพิ่นว่าซาน
มันยังมีปัญหาทางสัญญาณเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อืมก็สิมีปัญหาทางสัญญาณเนาะจะสิไปไล่อยู่ไสเนาะสัญญาณมันบ่ค่อยดีเนาะพี่น้องถ้าไล่ได้ก็สาวกุ้งกับสาวเข่งก็สิไล่สดเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ตามไปเบิ่งไปชมอยู่ช่องสาวกุ้งแหน่เด้อลูกสาวสาวนาพ่อแม่พี่น้อง
จังงง
ก็สิไล่ประมาณสองทุ่มเนาะ แปดโมงแลงพี่น้อง
พอดีแบบเฮากินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกแล้วเนาะพี่น้อง
อืมกินข้าวแล้วเห็นยังแล้ว กะเฮาก็สิมาไล่สดเนาะกะตามไปเบิ่งอยู่ช่องสาวกุ้งแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวเฮากลับไปหานกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ไปไกลสิฮอนหานเพอเนาะพี่น้องเฮาก็ย่างลงมาจากเรือนเสากุ้งไปเลย
ท่านเพิ่นอยู่ใกล้สุดพี่น้อง
เออ
เปิดแค่ทำงาน
สามพันนะมีฮะ
ถ้ามีประจำเลย
เออ ผักเพิ่นเนาะนี่ไม่ยังอันนี้ปลา ผักตัวใส่อะนะฮะ
เครื่องปรุง
เอา
มาดูน้ำซุปกันเลยจ้า
คือเปล่าจองป้าด
อู
มั้นบ่เห็นหยังซ้ำ
หอมตุ่ยๆป้าหอมอะไร
น้ำงัว
ฮะ
น้ำงัวเนี่ย
อืม
เออลาวถูกว่า
<coughs> อ่ะ
ฮะ
มีหลายอย่างเลยเฟอลาวนี่เนาะ
เครื่อง
อืมเครื่องลายฮะนะ
มีผัก ผักบง มีผักกะหล่ำหัว กะหล่ำกับหัวเป็นน่ะ <laughs> กะหล่ำหัว แล้วก็ถั่วงอก
ปักบงบำรุงสายตา
กะหล่ำได้จ้ะบำรุงสมอง
<laughs> อืม
ถั่วงอกบำรุงหัวใจ ในหัวใจ มีหมอกคูณดกอะไร
อยู่ในโฮมคูนเนาะ
แห้งคูณขึ้นคูณขึ้น
อืม สิเบิกน้ำซุปอันน่ะน่าเกือบลงแล้วบ่ อ้าวโต เฟอลาวจ้า แต่เราบ่ได้กินเฟอเนาะเรากินหมี่
นี่บ่ อ๋อเครื่องลายก็มันจังอร่อย
อืมกระดูกงัว
กระดูกอันเห็ดให้มันนัวให้มันแซ่บแซ่บย้อนกระดูกนี่แหละ
อืม
หม้อความป้าซีนมัน
ปลา
พอพอเบิ่งลายมาซีเบิ่งโลด
อืม เพิ่นก็ใส่ผักไอ้เนาะพี่น้องมีลูกชิ้นมีเลือดเนาะต่อไปก็ใส่น้ำซุปกันเลยบัด
ก็มีเนื้อด้วย
Yes
มันกลายมือเลี้ยงเลยบ่ สี่ห้ามื้อเลย
ไม่เลี้ยงแม่เหรอ
นี่เรียบร้อยเนาะ เฮาก็สิไปปรุงกันเลยบัดนี้ว้าว สามพันเลยนี่กระเทียมเจียว
ก็เสือ
มึงดูน้องกระต่ายเอาบ่
เครื่องปรุงก็หลายอยู่นี่
กินไปช่างมาพริกบ่สัน
อันนี้คือน้ำปลา
แค่ได้
นุ่งเมื่อคืนนะ
คิลิต
อันนี้คือ
กันนุ่งคืนนี่แหละนี่กัน
แป้งนัว
ซีมน้ำซุปก็เด้อจักใส่
ได้เอาบ่น้องค่ะ
เบิ่งเบิ่งดื่มซีม
เอาอยู่ที่คนหัวเป็ด
หัวบิดหัวเบี้ยว
แซ่บ อันนี้คือหมักพริกผง
นั่งลง
บ่มีน้ำพริกเจียว
ไอ้น้องนั่งน้ำแน่ยังออกมือค่ะ
อืม
เออนั่งลงนางกัน
ได้ถวยเพอทางความหัวหัวหัว
อันนี้คือ
ซอสพริก
ซอสพริก
เออใส่ลงไปเลย
คืองามแท้ผู้นี้ค่ะ
ผูกทางหน้าหัวเลย
หัวหัวน้ำมักอ้าย
นี่คือน้ำส้มสายชู
เอาบ่ตายน้องค่ะ
น้ำปลายัง
พาน้องหัว
เอาบ่น้องเค เคบอกอีกคอมเอาน้องไงเด้อ
กระลนกระลนกระลน
อืมลูกชิ้น
จังเราเบิ่งกับพ่อน้ำอีกแล้วนี่เนาะเมื่อสามเวลาสี่เวลาคนแล้วนี่เนาะ
เสือโคร่งลิงลม
เราจะเอามึงต้มสิหม้อเพอดอกอย่างน้อยนะ
เป็นได้รสชาติ
อันนี้ก็สิเป็นหมี่ของสาวเข่งที่ปรุงแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิมากินอยู่เรือนพู้นแหละเนาะ มีลูกชิ้นมีเลือดแล้วก็มีเอ็นงัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง สามพันกีบจ้า
โอ๊ย
อุ้มแล้วไอ้อีแม่ ตามตรง
เพิ่นขายก็มีหยังแหน่นะนี่
ไม่ยังขาวๆนะคะ นมกับเนม
นมจ้า มีกระเพนมแล้วก็มีน้ำแล้วก็มีของกินเนาะนี่
จ้ามาแล้วก็ตาย
เหลือเท่านี้แหละเหลือซองไม้เนาะเพิ่นยังบ่ทันได้ปิ้งก็มีไข่เนาะพี่น้อง อันนี้น้ำแจ่ว
ของข่อยว่าหรือของไผ่
น้ำก็มีหลายอย่างเนาะพี่น้องก็จอกจอกละพันกีบ
ของข่อยหรือของชาวปั่น
หรือว่าห้าบาทนี่แหละเนาะ
เธอนี่
เพิ่นกำลังสิปิ้งจาม จามยังนะ
จ้าหัวใจ
มีหัวใจกับไตเนาะว้ายหลุ่นลงเลยพอตัวนี้เป็นตะขักอะไรนี่
เอาไม่นะ
หัวใจกับไตไม่ละพันกีบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ห้าบาท <laughs> พอกินอยู่เนาะ ข้าวจี่เพิ่นก็ขาย เดี๋ยวเราก็สิเมื่อกินอยู่เฮือนพุ่นแหละเนาะ โต๊ะก็ยังเฮ็ดไปแล้วเนาะยังมีโต๊ะเดียว
อ้าวลงอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็มาฮอนเฮือนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อกินเนาะก็สิมีผักเสริมผักอันอันนี้เนาะบ่ฮู้ผักอิหยังผักขาวทองนะ แต่ก็ผักกะหล่ำเนาะซะกุ้งลงมือแล้วอันนี้ก็สิเป็น กะปิจ้า
มาเด้อพี่น้อง
กินกับมักพริกเนาะ แต่ก็เซาเก่งก็ได้ซื้อน้ำเนาะพี่น้องนี่
ซื้อกินผู้เดียว
จอกละเท่าไหร่
พันกีบ
ห้าบาทดิบ่ฮอดเนาะ
จาก
เออจอก
ประมาณสี่บาทห้าบาทอ่ะ
จอกห้าบาทพี่น้องพอกินอยู่นี่ดูดมาแล้วเนาะ ลงมือกันเลยจ้า กัดกะปิเด้อมันแซ่บ
เพลง
ถ้าก็ขึ้นแต่อัน ปลูกผักเจ้าเข่งเพิ่นก็ชวนไปกินเนาะพี่น้อง
สามพันเลยพี่น้องอันนี้พอกินอยู่เนาะ
กะปิก็สู้สูง
อันแก้มฮะพี่น้อง ข้าวเหนียว <laughs> กินกับข้าวเหนียวเด้อ
ต้องเห็นค่ะ
พอกัดกะปิเด้อพี่น้อง
นี่เขากินกู
เอาแล้ว
เอาติดข้าวหน่อยไม่ใหญ่ กินข้าว กินคำใหญ่ๆเลย อันนี้เป็นผักเสริม
แล้วแน่
หวาน
มักมะกรูด อืมเห็นลงเลยแล้วมันจังแซ่บ
แซ่บดีพี่น้อง
กัดกะปิ เผ็ดอันนี้มันพริกแล้วก็
แล้วอยากกินข้าวกันครับ
อาคีบลูกชิ้นบ่ได้
สดน้ำพี่น้อง กินไม่ถูกเป็นมั้ง
คีบไม่ถูกเป็น
คอยกับพี่บอกเป็น
บ่แม่นมันลื่นอันนี้นะ
กินไปเสือค่ะ กินกับความเหนียวพี่น้องเออ จากลูกชิ้นอย่างเนาะลองกิน
บ่แม่นชิ้นเนื้อนะ กัดกะปิ ใครจะเบิดก่อนกันพี่น้อง
เพชร ถือวางเพชรอะไรคอยหา โอ้ยคำใหญ่ๆเลยพี่น้อง อืม เอาสิ ทิมสนิทเนาะกะปิ กินหัวมันเพชรอะไร
ไปสั่งน้ำมาสิ
คิดทุกเองวะ
อืม
มันจะเป็นตอนสิ้นเนาะพี่น้อง
อันนั้นไม่ได้ต้นจริงๆนะครับ
กินกับข้าว ผักเสริม
อยู่ในสวนงามงาม
ส่วนต้นหายผักข้าง
มาเด้อ
จะคือได้หลายลูก
ต้องลูกเลย คนงามไปชื่อเขาเลยหายลาย เนาะ ไว้ขี่ไปยังห่างให้มัน กินผักบำรุงสมอง
เอาผักจิ้มกะปิ ว้าย กินเพอก่อนจะกินมันสิเค็ม
กินมาเขา
ปรุงด้วยเพชรเนาะ
เพชรไปสมัครกัดกะปิคักๆกัดอะไรกับเพชรแบบนั้น
กัดกะปิอีก อืมกลิ่นมันปี
เนื้อพี่น้อง
สดน้ำ จิ้มกะปิ
กัดอะไรกันเพชร
มันเผ็ดกว่าเนาะ ไม่มีใครกินเลยค่ะอันบุมะ คิว อิ่มย้อนได้พี่น้องสามพันกีบก็ได้
มาแม่ก็จะกินข้าว
สดน้ำปั๊มตอน
เป็นชื่อชาติ
อืม ร้อนนะ ลูกชิ้นช่องลูกเนาะถ้าเขาซื้อเพื่อค่ะได้สามแล้วเนาะ ช่องคือกัน
ถาม
เขาขายกระซามลูกพันหนึ่งเลย จำกะปิ จิ้มลงไป สามพันนี่ก็อิ่มเลยพี่น้องเลย
ห้าพันค่ะส่วนรายกินบ่เบิดคือ กินแต่ตอนมันน้ำมันบ่ได้กินเนาะ
ผักตำลงไปอีก บ่มีตกตีแสดงก็บ่ตก
มันลื่น
ลูกชิ้นนุ่มแฮง
กรอบนอกนุ่มใน
โดนๆสิได้กินเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินเทื่อนี้กับผู้แหละ เป็นเดือนผู้แหละสิได้กินอีกพี่น้องบ่มีเงินเนาะ ตอนนี้เซาเข่งก็อยากกินกับซาวกุ้งแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเซาเข่งก็ได้มาเฮือนเลยเนาะก็โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เซาเข่งก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อและที่สำคัญเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อสบายดี